โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
หากับข้าวให้สร้างอยู่
บ่สร้างเฮ็ดหยังล่ะ
ต่อเติมเพื่อน ให้ยาย้
โอ
ต่อ
ห้วยว่าอัน มามาอันหาหมอรอดเลยว่าอันฮู้บ้านหมอกวางชัชวาลบ่มามาเดี๋ยวผมพาไปว่าซั่น
โอ้ดีอย่างนี้เสียงคนละคนยุ่งอยู่
ก็เลยว่า เออ
ที่ยาย
โอ้ยายสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เลยว่าเฮือนอยู่หม่องใดเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปน้ำโตบอกว่าคุมน้ำหม่องหน้าฮักว่าแต่อยู่พุ่นที่อยู่ ก็เลยว่าโอ้ยมันจะหาเห็นเพิ่นมาผิวมันอยู่บักในหนึ่ง ก็เลยว่าหัว
ตะกี้มันก็อยู่กันแท่งด้วยกันล่ะเขาแยกออก
โอ้ยังไม่ได้ออก
แยกเป็นโนนของเน่า
อืม
มันก็คุมโนนของเน่าอยู่มันก็หมู่บ้านเดียวกัน
โอ้ยคันเฮามาเองเฮาก็จำตัวบ่ได้คือกันเด้อ
ฮะ
ต้องปล่อยให้ผมงอกไว้
โอ้คนเฒ่าเนาะ
เออก็ทองซ้ำกันแหละเว้ยคันเกษียณต้องเกษียณปีไหนปีนี้บ่
ที่นี่คือกัน
ปีนี้คือกันติพร้อมกันติซั่น
กับคนไปอยู่ในวงการเนาะ
โอ้
คนออกอยู่บ้าน
เอากินเด้อครับเด้อกินเลยเด้อกินเลยกินเลย
ไม่ไม่ไม่กินข้าวกินกัน
บัดนี้
บ้านไหน
ลูกเต้าจักคนแล้วนี่ลูกเมียจักคนแล้วเดี๋ยวนี้
ดูเมียผู้เดียว
เมียผู้เดียวหมดจักแล้วบางคนมักโลภเด้
บ่เอาหลายๆแน่
เออบางคนมักโลภเด้ว่าเอาเมียหลายคนแหม ลูกเด้จักคนแล้วใหญ่แล้วยัง
ลูกโอนไป มีครอบมีครัวอยู่ชลบุรีอุดร
อ๋อ
ผู้หญิงทั้งสอง
นี่ทั้งสอง นั่นแหละเอ้ยอันโตโตเล่าจักปีเหรอ
สิบปีแล้ว
นั่นสิบปี
เราแต่ปีห้าหก
บำนาญ บำนาญได้หลายปานใด
สองหมื่นเจ็ดบ่มีกบข
บ่มีกบขสองหมื่นเจ็ด เพราะ
พี่ลุงพี่ลุงเราออกจากปีว่าหั่นเรามีกบขเราเลยสองหมื่นเจ็ดด้วยกัน
ฮะ ได้น้อยอยู่ติ
ผู้นี้เดียวเราสี่ห้าหมื่นเลย
นั่นติล่ะ
เราออก
มันคือได้สองหมื่นโอ้ยกมีกบขนำ
ก็บ มีกบข
บ่ต่างกันดอกซั่น
แต่เงินกบขแต่ว่าได้บำนาญหน่อยลงแน่นะ
อืมๆเฮาเฮาก็อยู่กับกบขคือกันนะ
กบขกันได้ประมาณล้านกว่าบาท
เออได้ล้านกว่าอยู่
ช่วง เราได้อายุเราการเงิน
อืม บัดนี้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจั่งใดเนี่ยอยู่จั่งใด
ฮะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่คือจั่งใดเฮ็ด
เฮ็ดทีล่ะก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาเลี้ยงงัวคือกัน
บ่
ขุดสระเลี้ยงปลากัน
อืม ได้ขายแหน่บ่งัวกับปลาน่ะ
งัวบ่ได้ขายตัวนี้มันเขาบ่ซื้อ
ก็บ่ซื้อ
ขามันบ่ซื้อแพงมันมันอยากซื้อถูก
อืม
ขายสิหมดแล้วบ่งัว
เฮาเฮาเฮาเฮ็ดแต่คอกเฮาบ่ทันได้เลี้ยงมัน lumpy skin มาก่อนเฮาเลยสบายเลยก็ซั้นเฮาสิทุกข์หนักญ้อน lumpy skin นี่เด้อ
โอ้ยคราวเดียว เป็นตาเลี้ยงอยู่ว่ามันมีหัวมีหยังปล่อยแบบเลี้ยงแบบปล่อยนะ
บ่บ่เฮาบ่มีเฮาไปขุดหนองขุดหยังเบิดล่ะ
บ่
เฮาเฮ็ดแบบโคกหนองนา
เห็นอยู่
มีโคกมีหนองมีนาเฮาต้องปกเด้เฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาบ่ได้ตั๋วหมู่เด้
ด้านนอกนี่
นั่ง
เออเอาๆ
เก้าอี้นั่งเนี่ย
ว่ามันถือกล้องอยู่
ๆอยากฟังอยากฟังเพิ่นนำเพิ่นเว้าให้ฟังนำ
เออเอาไปขึ้น
เพราะว่าบ่บ่ได้พ้อกันโดนแล้วโอ๊ยโดนแล้วเด้กวาง
เอาไปขึ้นเฟซที
นี่จะไปขึ้นเฟซว่าหมอกวางเป็นจังไดหมู่บางคนก็ถามหาอยู่เป็นจังไดหมอกวางว่าซั่น จักก็เห็นแต่เพิ่นคอมเมนต์ในเฟซอยู่ว่าซั่นบ่แต่ว่าบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อว่าซั่น
กรอบ
ก็เลยว่าโอ้
มันไปใช้ดอกเขาร่วมดอกร่วมบุญบัวไปใช้ของเขา
อืมคือบ่ไป
ไปบ่ได้ทางงัว
ข้างัว <laughs> ห้วย นั่นเด้เขาเป็นทาสงัวเขาว่า
แต่ว่าล่ะ
คือตอนแรกเฮาว่าเฮาสิเลี้ยงอยู่แต่เฮาก็คิดว่าเฮาอยากให้มันเป็นทาสงัว
ไว้ไปถามมันดีเลย
เอ้าเพราะว่าตื่นเช้ามาก็ต้องหาหญ้าให้มันกินน่ะนะ
เออ เที่ยงมาแล้วก็ไปเบิ่งมัน
เออเที่ยงก็ต้องไปเบิ่ง
แรงมากครับส่วนนี้มันสบายแล้วมันอยู่ในคอก
อืม
หาแต่มันกินกันล่ะ
หลายตัวบ่ได้งัว
ที่หาโซ่
เนี่ยตัว
ขายไปแต่บ่เลี้ยงหลาย
อืม
เลี้ยงหลายมันกำลังของบ่พอ ก็เลยเอาไปพอสำนึก หมุนไปเรื่อยๆนะ
มันนี่แม่บ้านนี่แม่บ้านเฮ็ดงานอยู่บ่
ในบ้านเฮ็ดอาหารโรงเรียนเกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว
ก็มารับเฮ็ดอาหารให้นักเรียนโรงเรียนนี่แหละแม่บ้านเลยว่าเฮ็ดไปว่า
อืม เอาให้แต่มันบ่ว่างไงคือคือเฮาเฮ็ดซุมื้อนี้เฮาก็มองว่าเพื่อให้มันบ่ว่างซื่อๆบ่ได้หวังร่วมหวังรวยดอกเฮาเฮ็ดโคกหนองนาเฮาบ่ได้หวังร่ำรวยเฮาเฮ็ดแบบให้มันม่วนนะ ก็เลยว่าเออ
รถนี้รถหลวงบ่นี่
รถหลวง
ว่าก็จะขี่รถสีแดงมาสิ
โอ้สีแดงก็เอาเอาไว้ก่อนสีแดงก็เอาให้เมียเว้ย
เนี่ยเบิ่งรถคันนี้มันแม่นรถรถของนี่ว่า
บ่บ่แม่นบ่แม่นเออ
ตัวนั้นก็อีซูซุเนาะ
เอออีซู อีซูตัวนี้เดี๋ยวก็ ส่งเขาคืนแล้วล่ะเกษียณแล้ว
เขียนไปเมื่อหน้าที่
เกษียณไป หมดหน้าที่
ไปนอนเล่นอยู่โคกตรงหน้า
เท่านั้นแล้ว
เพิ่นขี่รถผ่านอยู่
บ่
ขี่ไปทางบ้านด้วนก็เสียนั้น
ก็มัน
ผ่านอยู่เห็นอยู่
มันบ่ทันมีมันบ่ทันมีหยังดอก ก็คันแวะไปก็แวะหาเด้อหลังเกษียณก็คือสิอยู่แถวๆนั่นล่ะ
พังบ่สาเหล็กแปดพังบ่
บ่ฟังเด้
บ่พังบ่ได้นะ
เออบ่ฟังเพราะว่าเฮาเฮ็ดระบบว่าเฮาต่อท่อลงไป หม้องมันกันหม้องฟังมันนะ แต่มาฟังปีนี้ฮู้บ่ เฮาไปจูดหญ้า
อืม
หญ้าสามปีมันบ่พังเลยเด้ บัดนี้เฮาไปเผาหญ้าอ้อมโอ้ปีนี้พังกว่าซุปีเว้ย
อืม
ปังญ้อนเฮาเฮาไปจูดหญ้ามันก็
บ่มีแนวกั้น
มันบ่มีแนวกันซุปีนั่นเฮาไปเบิ่งมันบ่พังเว้ยมันยังอยู่งามอยู่ มาปีนี้มามาพังปีนี้แหละแต่ใครในว่าน้ำมันมาหลายมันก็ทนขึ้นมาคืนมามาตันไว้ ก็เลยว่าเออเอาฟังแหน่บางส่วน เฮ็ดหาไปเขื่อนแล้วเฮาก็เฮ็ดหาเฮา ก็เลยไปมามันสามปีที่แล้วตัวเฮ็ดบ่แม่นเพิ่งเฮ็ดได้นี่
อืม
ขุดถิ่มสามปีที่แล้วเอาขึ้นมาตั้งแต่ปีหกสาม
มันมันเป็นสีหน้าบ่ตะกี้
เป็นที่นา ที่นา
เป็นโคมันก็ดีเอิ้น
ที่นาอยู่เจ็ดไร่ บัดนี้ซุมเฮ็ดนาก็จมว่าจะขาดทุนขาดทุน
โอ้
ขาดทุนเฮ็ดได้หยังล่ะว่าซั่นนาว่าซั่น ค่าขุดซื่อๆนั่นแสนหนึ่งเลยน่ะ
อืม
ขุดสาเลขแปดก็ขุดคลองใส่ไก่อ้อมไปแล้วก็เฮ็ด คันดินอ้อม
เจาะน้ำหลายปานใด
เฮาเจาะน้ำหมื่นสอง
โอ้ยเสือธรรมดา
เออ
เงินบาท แต่มีเงินบ่สั่งเอานั่นเลย อำนาจโซลาร์เซลล์
โอ้ตัวนี้ก็
แสนกว่าบาท
เว้ยเฮ็ดใหญ่ปานนั้นเอาตัวนี้สิเอาน้ำให้มือให้เมียล้างมือซื่อๆนี่น้ำบ่ได้หวังอะไรมากมายเดี๋ยวเมียจม
เออ
ออกไปโคกน้องหน้าเจ้านั่นสิค่อยอันเอา
บ่มีน้ำล้างมือ
น้ำอันสาเลขแปดเน่าๆของเจ้าบ่อันนี้ค่อยล้างมือเพิ่นว่า โอ้ยก็เลยต้องขุดน้ำเมียได้นี่เมียจมหลายก็ขุดได้เด้
ไฟก็ฮอดเลยเนาะ
ไฟก็ฮอดอยู่
โอเค
ไฟก็ต่อนำ ของพี่อ้ายแล้วบ่ทันได้ต่อหยังดอกแต่เฮาก็โซลาร์เซลล์เฮาก็เฮาเฮาเฮาซื้ออยู่ได้กว้าง เฮาซื้อแผงมันแผงหนึ่งครับไดแบบจุ่มกับเฮาซื้อมาอีกคือไดแบบเทิงๆแบบถึกแดดแล้วมันเฮาสิผันน้ำเฮาตอนนี้เฮาอุดอุดระหว่างสระเลขแปดกับ คลองไส้ไก่เฮาสิผันน้ำให้มันเต็มแนวคิดเฮาคือเฮาสิให้น้ำมันอยู่ในคลองไส้ไก่ตลอดปีบ่ฮู้มันสิเป็นไปได้บ่ได้เฮาบ่ฮู้เด้แต่แนวคิดก่อนว่าเฮาสิใช้โซลาร์เซลล์นี่ เพราะว่าน้ำในสระเลขแปดมันออก ออกน้ำน้ำแต่มันใสมันสิเป็นน้ำมรกตเลยบาด ก็เลยว่าเออคันแนวคิดเป็นไปตามแนวคิดน้ำมันสิเป็นน้ำใสงามสินะคิดว่าดอกเป็นไปได้บ่ได้เฮาบ่ฮู้ได้แต่ว่าเอาเนี่ยแค่แนวคิดก่อน
แต่ก็สูบด้นก็บ่ได้เด้
เอ้าสูบเรื่องทั้งปีแล้วเฮาสิให้น้ำมันเต็มคลองใส่ไก่
บ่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 ได้เท่านั้นบ่ได้สูบบ่ได้
บ่ตัวนี้เฮาจะเอาสาสาเลขแปดไง
เอาสูบสาเลขแปด
เออเอาใส่คลองซื่อๆนี่
ได้
โอ้อันตัวบาดาลเฮาเอาแค่น้ำเข้าห้องน้ำซื่อๆแขกไปไทมาพอได้มีน้ำล้างมือซื่อๆนี่ ก็ประมาณนั้นเอง
ไปกินเปล่าหลาย
เออ <laughs> เฮ็ดอีหยังล่ะเฮ็ด
เฮ็ดต่อข้างหลังเพิ่นข้างหลังแล้วล่ะให้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดโตกับเขาต่อ
ก็ยังล่ะ อืมอืม
นี่ก็เพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะ แม่เพิ่นให้ครัว
ตัวนี้ไม่เฒ่าแม่นบ่
เงินยายบัวก็อยู่ติดกัน
ให้อีบัวอยู่หม้องใดพาไปเดี๋ยวไปโอ้ยบ่ได้พ้อหน้าโดนแล้วแหมอืม
ไปไป หาเขามีคนอยู่
อืม
เรื่องหาเขาสร้างเพิ่น
แต่เฮาว่าแต่โตเอาลูกยายบัวลาบ่แม่นตั่ว
ลูก ลูกยายนี่แต่ว่ายายบัวลามาเลี้ยง
ลูกยายนี่ โอ
แต่กี้ยายบัวบ่มีลูกเอาเป็นลูกฟังมานะ
้ เออลูกสร้างมากเลยได้ลูกอีก
เออก็เลยได้ลูกอีกสองคนแต่แม่ก็อยู่นี่ตลอดละ
เอ อๆๆนั่นแหละเฮาว่าเอ๊ะว่าหมอกวางเอ้าลูกยายบัวลามันบ่แม่นบ่หรือจั่งใดก็เฮาได้ยินผ่านๆน่ะนะ
เมียเฮาก็อยู่นี่ตลอด
โอ้แม่นอยู่เป็นลูกเลี้ยงโอเคก็ซั่นก็เข้าใจบ่บ่ผิดดอกซั่น
เออเป็นลูกของเอื้อย
เป็นลูกของเอื้อยโอ้
ไปเลี้ยงเพื่อนเอาลูกเจ้าของตะกี้บ่ได้ลูกง่าย
เลาเลาเกษียณจักปีล่ะ
โอ้ย ยัง สิบกว่าปีแล้วบ่
สิบกว่าปีก็สิหกสิบเจ็ดสิบไปแล้วติ
เพราะเพราะมัน เจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืม
ยายน่ะก็แปดสิบแล้ว
อืม
ยายน่ะเป็นเอื้อย
ย้ายไปเรื่อย ชัชวาล แก้วนิล อยู่บ่เนาะไปทางไหนเนาะ
โอ้ยไปผมว่าไง จะไปกินกับซุปเปอร์ยุ่งจักไว้ทั้งสองทำไม
ชัชวาล
ยุ่งกันแล้ว
ทิติมาพร หรือคุณกว้างนะครับ เพื่อนตั้งแต่เรียนมัธยมด้วยกัน เขาลาออกแล้วนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนไม่ได้เจอหน้ากันนาน เห็นแต่ในเฟซอยู่ โอ้ บ้านใหญ่หลังโต